ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของคนตายเพื่อฟังเรื่องเล่าผีในตอนตีสาม ผีลุงชัย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเป็นเรื่องของหยกนามสมมุติเธอขอไม่ระบุจังหวัดที่เกิดเหตุ เมื่อตอนยังเป็นเด็กช่วงปิดเทอมหยกนั้นว่างมากพ่อของเธอจึงบอกให้เธอนั้นไปอยู่กับย่าสักสองสามอาทิตย์ซึ่งหยกเองก็รู้สึกเหงาๆแต่ด้วยความที่เธอนั้นมีเพื่อนๆในวัยเด็กๆแถวบ้านย่าด้วยเธอก็เลยตัดสินใจว่าจะไปอยู่ที่บ้านย่าสักพัก พอถึงเวลาพ่อก็ได้ขับรถพาเธอไปที่บ้านย่าซึ่งบ้านพ่อและแม่ของหยกนั้นจะอยู่คนละอำเภอกับบ้านของปู่และย่าแต่บ้านย่าก็ไม่ได้ไกลมากนักแต่ก็เรียกว่าบ้านนอกเลยก็ว่าได้ พอไปถึงบ้านย่าพ่อก็ได้ช่วยยกของใช้เสื้อผ้าลงเสร็จสรรพแล้วก็กลับไป แล้วในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นเพื่อนสนิทของหยกที่รู้ว่าหยกนั้นกลับบ้านมาก็ได้ชวนเธอไปเที่ยวงานขึ้นบ้านใหม่ที่ถูกจัดขึ้นที่บ้านของเพื่อนย่าที่หน้าปากซอย ซึ่งเธอและเพื่อนๆก็ได้ไปเที่ยวกันตามประสาเด็กแล้วถึงช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มย่าก็ได้มาตามกลับซึ่งขณะนั้นหยกก็กำลังสนุกอยู่เลยเธอจึงไม่อยากจะกลับซึ่งมันทำให้ย่านั้นโมโหมากและรีบดึงมือเธอกลับบ้านในทันทีพร้อมกับบอกว่าช่วงดึกๆอย่าได้ออกไปเที่ยวที่ไหนอีกมันอันตราย และในระหว่างทางเดินกลับบ้านซึ่งบ้านของย่านั้นอยู่ไม่ไกลจากปากซอยมากนัก แล้วหยกก็ได้สังเกตเห็นลุงผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่ที่ศาลาข้างถนน เธอก็เลยถามกับย่าว่าลุงคนนั้นเป็นใครกันทำไมนั่งอยู่คนเดียวในที่มืดๆซึ่งย่านั้นก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ได้ดึงแขนเธอต่อไปเรื่อยๆจนถึงบ้าน ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติดีจนกระทั่งอีกสามวันผ่านไปขณะนั้นหยกก็กำลังนั่งดูหนังผีเรื่องจันเอ๋ยจันเจ้าผ่านทางโทรทัศน์อยู่เพลินๆและเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆพอหนังใกล้จบแต่ในขณะที่เธอกำลังนั่งดูหนังอยู่นั้นก็ได้มีเสียงหมาเห่าหอนกันอยู่เยอะมากซึ่งเธอก็ไม่ได้คิดเอะใจอะไรเพราะแถวบ้านนอกเขาจะเลี้ยงหมากันเยอะอยู่แล้ว สักพักจู่ๆย่าที่อยู่ในครัวก็ได้รีบวิ่งเข้ามาปิดและล็อกประตูและหน้าต่างทุกบานซึ่งมันทำให้เธอนั้นตกใจมากแต่เธอก็ยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไรแล้วก็ดูหนังต่อ แล้วพอเสียงหมาเห่าหอนมาอยู่หน้าบ้านย่าก็ได้ปิดไฟทุกดวงแล้วก็ปิดทีวีไป ซึ่งตอนนั้นหยกก็เริ่มรู้สึกตกใจกลัวแปลกๆ แต่ก็ยังมีแสงไฟจากห้องน้ำที่ปู่กำลังอาบน้ำอยู่ส่องมานิดหน่อย เธอสังเกตเห็นว่าย่านั้นกำลังถ้ำมองลอดไปยังช่องเล็กๆของประตูหน้าบ้านแล้วย่าก็ทำสีหน้าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เธอก็เลยถามย่าออกไปว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งย่าก็บอกว่าให้เธอนั้นไปเรียกปู่และบอกว่ามันมาถึงหน้าบ้านแล้ว หยกที่ทำตัวไม่ถูกก็เลยรีบวิ่งไปที่หน้าห้องน้ำแล้วเคาะประตูเรียกปู่และพูดตามที่ย่าบอก พอปู่ได้ยินดังนั้นปู่ก็รีบออกมาจากห้องน้ำแล้วทำสีหน้าตกใจมากซึ่งเธอก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรออกไปเพราะกลัวเขายุ่งยุ่งกันอยู่ สักพักเสียงหมาเห่าก็ได้ผ่านหน้าบ้านย่าไปทางบ้านป้าที่อยู่บ้านข้างๆ จังหวะนั้นปู่กับย่าจึงรีบดึงแขนของเธอให้ไปที่ห้องครัวที่ปิดไฟอยู่ก่อนจะถ้ำมองลอดออกไปจากรูเล็กๆซึ่งสีหน้าของทั้งสองนั้นเครียดมากปู่กับย่านั้นจ้องมองอยู่นานมากเธอจึงตัดสินใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งแล้วย่าจึงให้เธอมองดูผ่านจากช่องเล็กๆนั้นซึ่งห้องครัวของบ้านย่าก็อยู่เยื้องกับห้องนั่งเล่นของบ้านป้าแล้วภาพที่เธอได้เห็นไกลๆนั่นก็คือมีผู้ชายร่างผอมบางและแก่มากกำลังนั่งยองๆอยู่บนหน้าต่างและใช้มือล้วงกินอะไรสักอย่างในบ้านของป้า ซึ่งในขณะนั้นปู่ก็ได้รีบโทรหาป้าที่อยู่บ้านเพียงคนเดียวเพราะสามีของป้านั้นเข้าไปทำงานที่ต่างจังหวัด ปู่ได้พยายามโทรหาป้าเพื่อที่จะบอกกับป้าเรื่องที่ได้เห็นโดยที่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าจะเป็นขโมยแต่ทว่าป้านั้นก็น่าจะหลับไปแล้วจึงไม่ได้รับสาย แล้วทันใดนั้นเองชายแก่คนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามาทางหยกที่กำลังถ้ำมองอยู่เล่นเอาเธอนั้นตกใจมากก็เลยรีบถอยตัวออกมาซึ่งวินาทีนั้นมันน่ากลัวมาก จากนั้นปู่กับย่าก็เลยรีบพาเธอขึ้นไปนอนก่อนที่เสียงหมาเห่าหอนจะค่อยๆเงียบลงจนเธอนั้นเคลิ้มหลับไป พอตกกลางดึกหยกก็ได้ตกใจตื่นขึ้นมาแต่พอเธอพลิกตัวหันหน้าไปอีกทางหนึ่งเธอก็สังเกตเห็นเป็นเงาดำๆนั่งกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้ซึ่งเธอนั้นนอนกับปู่กับย่าพอเห็นดังนั้นเธอก็ตกใจมากแต่ก็ขยับตัวไม่ได้เลยเธอจึงพยายามที่จะหลับตาลงตั้งสติและลืมตาขึ้นมาอีกทีก็ไม่เจออะไรเลย เธอจึงคิดไปว่าเธอคงฝันไปแน่ๆเพราะสิ่งที่เธอเจอก่อนหน้านี้มันก็อาจจะทำให้เธอนั้นเก็บมาฝันก็เป็นได้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นย่าก็ได้รีบไปเล่าให้ป้าข้างบ้านฟัง ซึ่งพอป้าได้รู้เรื่องก็ตกใจมากแล้วพูดว่าผีลุงชัยจากนั้นป้าก็ได้รีบไปวัดทำบุญ หยกที่สงสัยก็เลยถามย่าไปว่าลุงชัยนั้นคือใครซึ่งย่าก็ได้เล่าให้ฟังว่าลุงชัยเขาเป็นคนขี้เหล้าคนหนึ่งที่เป็นโรคประสาทและชอบมาขอเหล้าที่บ้านคนอื่นกิน และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาลุงชัยนั้นก็ได้ตกบ่อน้ำตายเพราะความเมาอีกทั้งก็ยังไม่มีญาติมาจัดงานศพให้เพราะติดต่อไม่ได้ชาวบ้านจึงได้ทำพิธีแล้วก็เผาเลย จากนั้นเป็นต้นมาผีลุงชัยก็ได้ออกหลอกหลอนชาวบ้านโดยการเข้าบ้านคนที่เคยเข้ามาแล้วในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งบ้านของย่าเองลุงชัยก็เคยเข้ามาขอเหล้ากินแต่ย่านั้นไม่ให้แล้วก็ได้ไล่ลุงชัยออกไป พอหยกได้ยินดังนั้นเธอก็ตกใจมากและที่ตอนกลางดึกคืนก่อนคนที่เธอเห็นกับคนที่นั่งอยู่ที่ศาลานั้นก็คือผีลุงชัยนั่นเอง พอหยกได้ยินเรื่องที่ย่าเล่าให้ฟังแล้วเธอก็รู้สึกกลัวเอามากๆและอยากกลับบ้านพ่อในทันทีแต่ย่าก็ได้บอกเธอว่าไม่ต้องกลัวเพราะบ้านย่านั้นมีห้องพระซึ่งย่าก็สวดมนต์และทำสมาธิทุกคืน จากนั้นหมาก็เริ่มเห่าหอนในทุกๆคืนแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเรื่องของผีลุงชัยอีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มในวันนั้นป้าข้างบ้านที่โดนผีลุงชัยเข้าบ้านจู่ๆป้าก็ได้เดินมาหน้าบ้านย่าแล้วแลบลิ้นออกมาเหมือนกับกำลังหิวอะไรใส่ย่ากับเธอในขณะที่ย่ากับเธอนั้นกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ พอเห็นดังนั้นย่าก็ตกใจมากเลยตะโกนด่าป้าออกไปว่าอีขานอย่าทำแบบนี้อีก ซึ่งป้าข้างบ้านนั้นมีชื่อว่าขานและต้องขอบอกไว้ก่อนว่าป้าขานนั้นใจดีมากเป็นคนที่รักเด็กและรักเธอมากป้านั้นเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กๆเธอจึงตกใจและงงมากว่าป้ามาทำท่าทางแลบลิ้นเพื่ออะไรก่อนที่ป้านั้นจะเดินกลับบ้านไป จากนั้นย่าก็ได้บอกว่าความเชื่อของคนโบราณว่าไว้ว่าถ้าหากมีใครแลบลิ้นใส่โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวจะเป็นลางว่าเขาคนนั้นกำลังจะตาย ซึ่งหยกก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่และแอบคิดไปว่าย่าก็คงงมงาย แต่พอตกดึกคืนนั้นตอนที่เธอกำลังจะเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงนกแสกดังมากๆอยู่ที่บ้านข้างๆซึ่งนั่นก็คือบ้านของป้าโดยความเชื่อโบราณก็ว่าไว้อีกว่าถ้านกแสกไปเกาะหรือร้องที่บ้านของใครคนในบ้านนั้นก็จะมีอันเป็นไป และพออีกสองวันถัดมาหยกก็ได้ข่าวว่าป้าขานั้นได้เข้าโรงพยาบาลเพราะป่วยหนัก ซึ่งพอเธอไปเยี่ยมป้าที่โรงพยาบาลเธอก็ได้เห็นป้าในสภาพที่ผอมโทรมหนักมากเพราะป้าของเธอก่อนหน้านี้จากที่เคยเป็นคนอ้วนที่ร่าเริงและยิ้มแย้มเล่นกับเด็กๆก็กลายเป็นคนละคนที่ต้องนอนโทรมอยู่บนเตียงอย่างเดียว จากนั้นหยกก็ได้กลับบ้านมาแล้วพอถึงเวลาประมาณตีสี่ถึงตีห้าย่าก็ได้มาปลุกเธอให้ตื่นพร้อมกับบอกว่าป้าขานนั้นตายแล้วซึ่งมันทำให้เธอนั้นตกใจมากแล้วเธอกับย่าและชาวบ้านคนอื่นๆก็ได้ไปยังบ้านป้า พอหยกได้เห็นสภาพศพของป้าที่ผอมเธอก็รู้สึกเสียใจมากๆและหลังจากพิธีทำบุญและเผาศพของป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหยกก็ได้กลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่เพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว และอีกสามวันถัดมาย่าก็ได้โทรมาหาพ่อและได้คุยกันนานมากเธอก็เลยถามพ่อว่าย่านั้นโทรมาทำไม ซึ่งพ่อก็ได้บอกว่ามีลุงที่ท้ายหมู่บ้านผูกคอตายซึ่งมันทำให้เธอนั้นรู้สึกขนลุกขึ้นมาแล้วเธอกับพ่อแม่ก็ได้ไปร่วมงานศพ หยกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงคนนั้นเพราะช่วงนั้นเธอก็ไม่ได้มาที่บ้านย่าเลย และพออีกสักหนึ่งถึงสองเดือนต่อมาเพื่อนสนิทที่อยู่แถวบ้านย่าก็ได้โทรมาบอกว่าแม่ของน้องบุ๋มนั้นผูกคอตายซึ่งน้องบุ๋มนั้นเป็นรุ่นน้องที่เล่นด้วยกันในตอนเด็กๆโดยเพื่อนของหยกเล่าให้ฟังว่าแม่ของน้องบุ๋มอยู่ดีๆก็เป็นโรคประสาทเพราะเห็นว่าน้องบุ๋มนั้นเป็นเด็กใจแตกชอบพาผู้ชายเข้ามานอนที่บ้านซึ่งน้องบุ๋มก็ยังอยู่ม สี่ ม ห้าอยู่เลยและด่าว่าอะไรก็ไม่ฟังอีกทั้งพฤติกรรมต่างๆของน้องบุ๋มที่ก้าวร้าวมันจึงทำให้แม่ของน้องบุ๋มนั้นเป็นโรคประสาทแล้วก็ตัดสินใจผูกคอตายที่บ้านของตัวเองซึ่งหยกกับพ่อแม่ก็ต้องไปร่วมงานศพแม่ของน้องบุ๋มเหมือนกันแต่ก็ไปกับย่ากับปู่แล้วเธอจึงได้กลับบ้านพ่อแม่ และผ่านไปอีก สองถึงสาม เดือนจากที่แม่ของน้องบุ๋มตายก็มีป้าที่หน้าหมู่บ้านตายไปอีกคนป้านั้นมีชื่อว่าป้าพัดแกหลับแล้วก็หยุดหายใจไปเลยคล้ายๆกับอาการไหลตายซึ่งหยกเองก็ไม่รู้ว่าคนที่ตายไปนั้นจะเกี่ยวอะไรกับผีลุงชัยหรือเปล่า แต่ว่าหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ได้ไหลตายกันบ่อยมากขึ้น ซึ่งเมื่องานศพของป้าพัดเผาไปได้ไม่นานหยกก็เลยมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ตลอดเพราะเป็นช่วงเปิดเทอมพอดีนานๆทีเธอก็จะไปนอนกับย่ากับปู่บ้างแต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆและถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเรื่องของผีลุงชัยหรือใครตายอีกเลย ซึ่งเรื่องที่หยกเล่านั้นเป็นเรื่องที่เธอได้พบเจอมาจริงๆและเธอก็ไม่รู้สาเหตุการตายและก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เธอกลับบ้านพ่อแม่ ซึ่งในปัจจุบันนี้บ้านของปู่กับย่าก็สงบสุขดีเมื่อหลังจากที่ป้าพัดตายไปได้สัก หนึ่งถึงสอง เดือนชาวบ้านก็ได้ติดต่อญาติของลุงชัยได้และลูกของลุงชัยก็ได้มาทำบุญและทุบบ้านของลุงชัยซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำเป็นโรงสีข้าวไปแล้วก็ไม่มีข่าวเรื่องผีลุงชัยอีกเลย